และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน OverTopup เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึงเดคาลอนจีในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่เกม Ragnarok Begins อีกเช่นเคยครับ และสำหรับ part นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมเนี่ยก็จะมาทำการแนะนำ5ข้อมูลสำคัญครับ ที่รวมไปถึงครับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นสายฟรีเนี่ยห้ามทำภายในเกมโดยเด็ดขาดครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเล่นยากครับ และสามารถพัฒนาตัวละครเนี่ยได้ช้ากว่าชาวบ้านเขานั่นเองครับ ส่วนมันเนี่ยจะมีหัวข้ออะไรบ้าง และเงื่อนไขของมันเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเราก็จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ และสำหรับหัวข้อแรกครับ ที่รวมไปถึงนะครับ ผู้เล่นใหม่เนี่ยห้ามทำโดยเด็ดขาดนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยก็อาจที่จะทราบและสำหรับข้อมูลตรงนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยผมเนี่ยพลาดเองนะครับ ก็เลยอยากที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมนั่นเองนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการตั้งค่านั่นเองนะครับ เนี่ยพอเราท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มมาที่ฟันเฟืองนะครับ มันจะมีในส่วนของ Automatic Control นะครับ ซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการเซตนะครับ AI เนี่ยให้มันเนี่ยทำการขายไอเทมเองแบบอัตโนมัติ หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะให้มันเนี่ยทำการย่อยไอเทมเองแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับ ซึ่งในส่วนของระบบฟังก์ชันตัวนี้ครับจะทำงานก็ต่อเมื่อครับกระเป๋าของเราเนี่ยมันเต็มนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อควรระวังครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยสำหรับใครครับที่ได้ทำการครับตั้งให้มันเนี่ยทำการ sell ไอเทมแบบอัตโนมัตินะครับ ค่า default ของมันนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็น all นะครับ ซึ่งสำหรับค่านี้ครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการ drop การ์ดมานะครับ พอกระเป๋าเต็มเนี่ยมันจะทำการขายการ์ดให้เองแบบอัตโนมัติเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมพลาดจริงๆนะท่านผู้ชมครับ กลับมาดูจออีกทีเอ้าแม่งการ์ดกู2ใบหายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเลือกสักนิดหนึ่งเห็นไหมมันจะมีหมวดหมู่เลยเห็นไหมเป็นการเจาะจงก็ได้นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์สวมใส่ costume แล้วก็เป็นการ์ดนะครับ แต่ถ้าหากเป็นอเนี่ยคือทุกประเภทนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเนี่ยให้ตั้งเป็นอันนี้นะครับ มันจะทำการขายไอเทมแบบอัตโนมัติครับ เฉพาะของสวมใส่เท่านั้นนะครับ ส่วนการย่อยเนี่ยอันนี้เนี่ยเราไม่สามารถเจาะจงได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันไม่หายแน่นอนนะครับ เพราะว่าการ์ดภายในเกมเนี่ยมันเนี่ยไม่สามารถทำการย่อยได้ครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเนี่ยก็ลองถามผู้เล่นหลายๆคนมานะครับ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการล็อกมันไปเลยนะครับ ซึ่งอันนี้แหละชัวร์แน่นอนนะท่านผู้ชมครับ ต่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยตั้งผิดนะครับ มันเนี่ยก็จะไม่ขายการ์ดของเราอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับข้อแรกเนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับ มองดูสักนิดนึงนะว่าท่านผู้ชมเนี่ยตั้งค่าถูกหรือเปล่านะครับส่วนหัวข้อที่2ครับสำหรับผู้เล่นใหม่และรวมไปถึงผู้เล่นสายฟรีเนี่ยห้ามทำโดยเด็ดขาดนะครับนั่นก็คือในเรื่องของกิลนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเราเนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องมาทำทุกๆวันนะท่านผู้ชมห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับซึ่งในส่วนของกิลเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มครับเนี่ยเข้ามาที่กิลนะครับจากนั้นแล้วเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกด teleport เข้ามาในบ้านกิลนะครับเนี่ยกดอันไหนก็ได้นะครับเสร็จทีนี้เราเนี่ยก็จะเข้ามาในส่วนของบ้านกิลแล้วนะครับซึ่งสิ่งจำเป็นครับที่ว่าท่านผู้ชมจำเป็นที่จะต้องทำทุกวันครับอันแรกเลยครับให้ท่านผู้ชมมาหาเจ้า NPC ตัวนี้นะครับมันก็จะมีในเรื่องของการบริจาคนะครับส่วนอีกอันจะเป็นการเช็คอินนะครับก็อันดับแรกครับท่านผู้ชมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมาทำการเช็คอินก่อนนะครับปุ๊บปั๊บโอเคครับพอเราเนี่ยทำการเช็คอินครับเราเนี่ยจะได้ในส่วนของแต้มครับเห็นไหมที่ว่ามันเป็นตัว G นะครับเสร็จทีนี้ครับยังไม่พอครับเห็นไหมมันจะมีคำว่า Guild Donate ครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของกล้วยครับแอปเปิลนะครับหรือบางครั้งเนี่ยก็จะเป็นไอเทมอื่นๆนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะทำการ random นะซึ่งไอส่วนของกล้วยอะไรพวกนี้แหละท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถไปฟาร์มครับเนี่ยไอคอนครับที่ว่ามันเป็นรูปเกาะเลยก็ได้นะครับมันจะเป็นต้นไม้ต้นเล็กๆอยู่นะครับก็สามารถไปหาวัตถุดิบพวกนี้แหละมาทำการบริจาคกิลเลยก็ได้นะครับแล้วเสร็จทีนี้ครับให้ท่านผู้ชมเดินตรงมาครับมันจะมี NPC ครับเป็น guild quest นะครับแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับที่ว่าเราเนี่ยห้ามลืมครับหรือว่าเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำในส่วนของ quest guild ครับเพราะว่าในทางระบบเนี่ยจะทำการมอบครับเนี่ยเจ้าคริสตัลครับเนี่ยเห็นไหมมันจะให้มากับเรานะครับแต่ละ quest นะครับ1ก้อนนะครับซึ่งในส่วนของไอเทมตัวนี้ครับไอ้ท่านผู้ชมเนี่ยเดินมาหาเจ้า NPC ตัวนี้ครับเราเนี่ยสามารถนำไอเทมเหล่านี้แหละมาทำการอัพค่า status ภายในกิลเลยก็ได้นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะแยกออกเป็น3ประเภทด้วยกันครับอันนี้จะเป็นในส่วนค่า HP SP ของตัวละครนะครับส่วนนี้จะเป็นในส่วนของ Attack นะครับก็จะมีทั้งกายภาพเวทมนต์นะครับส่วนตรงด้านล่างเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความแรงของธาตุนั้นๆครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องการตั้งรับนะครับก็จะมีป้องกันกายภาพป้องกันเวทมนต์และก็ป้องกันธาตุนั้นๆนั่นเองนะครับแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมจำได้ไหมว่าในส่วนของกิลมันจะให้เจ้าแต้มนะครับที่ว่าเป็นรูป G นะครับให้เราเนี่ยเดินมาหาครับเจ้า guild shop นะครับแล้วก็กดไปที่ guild shop เห็นไหมมันจะใช้เจ้าแต้มนะครับเนี่ยตัว G เนี่ยสามารถซื้อไอเทมได้นะครับซึ่งในส่วนของไอเทมเนี่ยที่ว่าผมจะแนะนำสำหรับสายฟรีผมมองว่าเจ้าม้วน scroll ตัวนี้ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับเพราะว่ามันเนี่ยสามารถไปสุ่มออฟในส่วนของอาวุธได้นะครับส่วนหินอีลูโอลิเราสามารถหาได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับโดยการที่ว่าเราเนี่ยไปลงในส่วนของ dungeon 100ชั้นหรือว่าท่านผู้ชมทำ quest ป้ายและได้จอบมานะครับก็สามารถหาได้ทุกๆวันนะครับแต่ว่าในส่วนของ scroll ตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เอามาแลกไอ้ตัวนี้นะครับแล้วเสร็จทีนี้นะท่านผู้ชมครับในส่วนของข้อ3ครับที่ว่าผู้เล่นใหม่แล้วก็รวมไปถึงผู้เล่นสายฟรีเนี่ยห้ามทำโดยเด็ดขาดนะครับซึ่งในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันเนี่ยจะมี quest นะครับให้เราเนี่ยจำเป็นครับที่จะต้องทำการลงในส่วนของ dungeon ครับเนี่ยแมงทองนะครับหรือว่า Golden Tip Bug นั่นเองนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับในทางระบบเนี่ยจะทำการมอบฟรีให้กับเราเนี่ยวันละ5รอบถูกต้องไหม แต่ว่าณช่วงนี้เนี่ยสำหรับใครที่ว่าเพิ่งเล่นเนี่ยในทางตัวเกมมันจะแจกนะครับในส่วนของ Battle Pass เนี่ยเป็นจำนวน 2 วันด้วยกัน ซึ่งเราเนี่ยสามารถลงได้ถึง 7 ครั้งต่อวันนะครับณช่วงนี้นะครับซึ่งสิ่งที่ว่าผมเนี่ยอยากที่จะแนะนำครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการเดิน quest ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเสร็จทีนี้มันจะมี quest ครับให้เราเนี่ยต้องลงในส่วนของ dungeon แมงทองนะครับเพราะถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยไปลงครับในส่วน dungeon ตัวนี้เนี่ยจนครบ beta ของมันแล้วนะครับแล้วพอ quest เด้งขึ้นมาเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเสียเพชรอีกนะเพราะว่าในส่วนของ cash shop เนี่ยมันเนี่ยจะมี item ครับในการเพิ่มจำนวนการลง dungeon เห็นไหมมันใช้ถึง 40 เพชรนะครับเกมนี้เนี่ยสำหรับสายฟรีแบบจ๋าๆในส่วนของเพชรเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไต่ตองสักนิดนึงนะครับเพราะว่า item แต่ละชิ้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับส่วน quest ต่อมานะท่านผู้ชมครับที่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับควรที่จะต้องระวังโดยเด็ดขาดเลยนะครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำ quest ไปเรื่อยๆครับมันจะมี quest ครับให้เราเนี่ยมาทำการลงในส่วนของหอคอยร้อยชั้นแบบโซโล่นะครับหอคอยร้อยชั้นจะแบ่งออกเป็น2ประเภทครับก็คือแบบปาร์ตี้แล้วก็แบบโซโล่นะครับไอแบบโซโล่เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราจะลงได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับซึ่งในส่วนของ quest ครับเขาจะบังคับให้เราลงแบบโซโล่ผ่านชั้น1ให้ได้นะครับหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยผ่านไปถึงชั้น2ชั้น3อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ข้อควรระวังครับบางคนเนี่ยเขารู้ quest ใช่ไหมว่ามันเนี่ยต้องผ่านแค่ชั้น1พอขึ้นชั้น2ปั๊บกลัวเสียเวลาไงกดออกเลยนะครับถ้าเราเนี่ยกดออกเลยโดยตัวละครของเราเนี่ยมันไม่ได้ตายนะครับในส่วนของ item quest เนี่ยเราจะไม่ได้รับครับแต่ทว่าครับในส่วนของจำนวนครั้งเนี่ยในการลงต่อวันมันจะหายไปครับซึ่งมันหมายความว่าครับตัวละครตัวนั้นไม่สามารถทำ quest เดินต่อไปได้นะครับต้องรอให้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันรีขึ้นใหม่มาอีกวันหนึ่งท่านผู้ชมถึงจะสามารถเล่นต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อ3ครับในเรื่องของ quest ค่อนข้างที่จะจำเป็นจัดๆส่วนข้อที่4นะครับก็น่าจะเป็นในเรื่องของค่า stamina แล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้ก็จะมีในเรื่องของระบบ stamina นะครับซึ่งในทางตัวเกมครับจะทำการแจกในส่วนของค่า stamina ให้กับเราแบบฟรีๆเนี่ยถึง 1,000 แต้มครับซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการเก็บสะสมได้สูงสุดเพียง 3,000 แต้มเท่านั้นนะครับและนอกจากนั้นแล้วครับในทางตัวเกมเนี่ยก็ยังจะมีในส่วนของ rate โบนัสนะครับของค่า stamina นะครับอันนี้เราต้องจำเป็นที่จะต้องปิดค่า stamina เขียวครับแล้วเขาจะทำการมอบในส่วนของโบนัสนะครับซึ่งสำหรับเจ้าโบนัส 400 แต้มเนี่ยจะเป็นการคูณ base job EXP เงินซีนีโอกาสการ drop เนี่ยเยอะกว่า stamina เขียวแบบปกตินะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ว่าผมเนี่ยอยากที่จะแนะนำนะครับพอท่านผู้ชมเนี่ยเพิ่งเริ่มเล่นเกมมารู้สึกว่าน่าจะประมาณเลเวล2หรือว่าเลเวล3มันจะมีระบบ stamina เลยครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกด off ไปได้เลยนะครับเพราะว่าในเรื่องการเดิน quest เนี่ยมันจะให้เราเนี่ยไปตี monster กากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราปิดไปเลยเราหวังผลครับค่า EXP จาก quest นั้นๆดีกว่านะครับให้เราเนี่ยทำการเปิด stamina เฉพาะ quest เนี่ยมันหมดแล้วนะครับหรือว่ามันเนี่ยเลเวลห่างนะครับก็ให้เราเนี่ยไปทำการหา monster ครับฟาร์มนะครับเก็บเลเวลไปเรื่อยๆจนสามารถทำ quest ต่อไปได้ครับแล้วก็ควรระวังครับในเรื่องของการฟาร์มเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเลเวลระดับของ monster นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะแปลกอยู่นิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะอย่างเช่นนะตอนนี้ผมเลเวล50ใช่ไหมผมเนี่ยสามารถฟาร์ม monster เนี่ยที่เป็นเลเวลสูงสุดเนี่ยได้เพียง60เท่านั้นนะครับแต่ถ้าหากว่า monster เนี่ยเป็นเลเวล61มันก็หมายความว่า monster มันเลเวลห่างกับผมถึง11เลเวลถูกต้องไหมผมจะได้รับค่า XP เนี่ยอยู่ที่ประมาณ3หน่วยแล้ว EXP Job เนี่ยจะได้ตัวละ1หน่วยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโดยสรุปว่าครับ monster ที่ว่าเลเวลสูงกว่าเราเนี่ยห้ามเกิน10เลเวลนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมครับกลับกันครับแต่ว่าผมเนี่ยเลเวล50ครับแต่ว่าผมเนี่ยไปตี monster ครับที่เป็นเลเวล30เนี่ยในส่วนของค่า XP ผมยังได้รับนะและก็ประเด็นสำคัญไม่ได้ตัวละ1ด้วยเว้ยท่านผู้ชมครับก็อาจจะเป็นตัวละ10ตัวละ5อะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของการปล่อย bot ฟาร์มหาของหรือว่าฟาร์มหาค่า XP นะครับเพราะว่าค่า stamina ของเกมนี้เนี่ยเสริมนิดนึงนะท่านผู้ชมครับมันจะหักเป็นจำนวนของ monster นะครับมันไม่ได้ fix เป็นระยะเวลานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่านผู้ชมเนี่ยไปตี monster ที่เวลห่างเกินไปเนี่ยได้ XP ตัวละ1เนี่ยแต่ค่า stamina ก็จะหักทีละ1แต้มนะครับอันนี้จะไม่คุ้มค่าเลยเพราะฉะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งนะครับส่วนข้อสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับข้อที่5เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของเพชรแล้วนะครับซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมครับผมแนะนำนะครับว่าในส่วนของเพชรเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาทำการซื้อครับเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นขวดนะครับคล้ายๆกระทิงแดงนะคือเอาง่ายๆแหละขวดนี้เราเนี่ยจะสามารถฟื้นฟูค่า stamina ได้ขวดละ500แต้มครับซึ่งวันหนึ่งเนี่ยในทางระบบจะทำการ fix ครับว่าเราเนี่ยสามารถซื้อได้จาก cash shop ครับได้เพียงวันละ3ขวดเท่านั้นเพราะฉะนั้นผมแนะนำนะท่านผู้ชมครับต้องซื้อวันละ3ขวดนะครับส่วน costume อะไรพวกนี้ผมไม่แนะนำสำหรับสายฟรีแบบจ๋าๆและรวมไปถึงผู้เล่นใหม่นะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าหากเราเนี่ยกดเข้ามาดูครับในส่วนของ costume shop เนี่ยมันชิ้นละ110เพชรก็จริงนะท่านผู้ชมครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะท่านผู้ชมค่า stamina เราจำเป็นที่จะต้องใช้ทุกๆวันนะเสร็จทีนี้เนี่ยพอคนที่ว่าเพิ่งดาวน์โหลดมาครับก็บอกว่าเฮ้ยแม่งทำไมตัวเกมแม่งมันแจกเยอะจังวะผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองมากดดูในส่วนของระบบฟังก์ชันครับหรือว่าระบบ Achievement ให้ดีๆนะที่ว่าทางตัวเกมเนี่ยได้ทำการแจกเพชรลองคำนวณดูให้ดีๆครับแจกไม่เยอะนะครับแล้วในส่วนของค่า stamina เราจำเป็นที่จะต้องใช้ทุกวันคือเอาง่ายๆแหละวันละ300เพชรต้องใช้ทุกวันนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าวันแรกๆเนี่ยเราเนี่ยอาจจะเวลไวหน่อยเพราะว่าเราเนี่ยได้เพชรมาเยอะจากระบบนู่นนี่นั่นถูกต้องไหมแต่พอตัวเกมเนี่ยเปิดได้สัก 4-5 วันเนี่ยเพชรจะเริ่มหมดแล้วแต่ทีนี้เลเวลของท่านผู้ชมจะติดดอยแล้วถ้าว่าท่านผู้ชมบริหารในส่วนของเพชรฟรีเนี่ยไม่ดีนั่นเองนะครับก็เพราะฉะนั้นแล้วครับท่านผู้ชมครับสำหรับ5หัวข้อที่สายฟรีห้ามทำเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยครับก็ยังไงเนี่ยก็ลองเอาไปปรับปรุงดัดแปลงครับตามสไตล์ของผู้เล่นได้เลยนั่นเองครับผม และก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเทคนิคง่ายๆที่ใครๆก็สามารถทำได้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม